เซตก็คือเราจะต้องขายเป็นเซตอย่างเดียวเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขายเป็นแบบแยกอะฟอร์ดรู้สึกว่าระบบฟอร์ดมันยังไม่เรียบร้อยฟอร์ดเลยรู้สึกว่าอะขายแบบนี้ดีกว่าเอาเป็นเซตไปเลยแล้วจะได้ชิมเลยว่าชอบรถไหนชอบรถไหนถ้าทุกคนอยากชิมรถใดรถหนึ่งอีกทุกคนจะต้องกลับมาซื้อเป็นเซตอีกเออนะครับผมอะเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันเท่านี้ นี่นะครับนะครับผมเท่านี้เลยจริงๆคือพูดถึงอะตกใจเหมือนกันนะครับที่เอามาลดแรกคือหนึ่งร้อยบ้านทุกคนเชื่อไหมว่าสามวันหมดหนึ่งร้อยบ้านก็คือสามวันหมดนะครับและตอนนี้กำลังสั่งมาเพิ่มหนึ่งร้อยบ้านก็คือสามรอยอเดอร์เอ้ยหนึ่งร้อยบ้านก็คือสามรอยกล่อง 100บ้านคือสามกล่องหมดแล้วครับขอบคุณทุกคนมากมเลยครับที่อุดหนุนและล็อสองกำลังมานะครับอุยยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยนะจริงๆฝากด้วยและก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ300กระปุกใช่ครับ300กระปุกคือจริงๆอะ่ะ ขายของอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบน่าอายเลยนะการขายของออนไลน์การขายของอรนนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายหรือเป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีด้วยซ้ำน่าแบบซัพพอร์ตน่าสนับสนุนมาด้วยซ้ำเห็นเห็นแบบเราโพสทุกวันอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบน่าอายเลยนะทุกคนเราขยันเราก็ได้เงินนแค่นั้นแหละพูดจริงเล่าไปอเมริกาหน่อยค่ะอู้ก็ดีนะแต่แบบรู้สึกว่าไปครั้งเนี้ยมันพักผ่อนไม่เพียงพอยังไงไม่รู้อะ พะตื่นมาแต่ละวันอ่ะตาคือแบบตาลอ,อยมากตาลอ,อยมากกว่าจะแบบเข้าใจไหมทุกคนมันจิตแหลกอ่ะอ๋อต้องเผื่อพี่พี่แม่แม,แม่เขาไม่กินหมูอ่ะโอ,อถ้าไม่กินหมูบอกได้เลยนะครับถ้าไม่กินหมูบอกได้นะวาสนาแพที่อี๋จริงสั่งแล้วคขยังไม่ถึงอะรอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้พี่พัดี้จะไปส่งฟอร์ที่บ้านนะครับพี่พัดี้จะไปส่งฟอร์ที่บ้านวันที่ยี่สิบห้ายี่หกนะครับแล้วก็ไปส่งที่บ้านนั่นแหละครับจะเอาของฝากไปฝากที่บ้านก่อนแล้วก็คอยเจอกันหุยตากระตุกข้างซ้ายวะตากระตุกข้างซ้ายอ่ะกลับเร็วจัง กบเร็วครับเพราะาพี่เวดี่ก็จะไปส่งพอดีเพราะว่าสอดยึบมาอยู่เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมยังแล้วแบบช็อกโกแลตที่สอซื้อมามันจะละลายนะมันอยู่นี่มันจะละลายก็ต้องเอาไปฝากที่บ้านก่อนเปลูกสุดท้ายออสิบสี่ลูกสุดท้ายนะครับทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับสิบสี่ลูกสุดท้ายแล้วทุเรียนสิบสี่ลูกสุดท้ายแล้วนะครับรีบไปซื้อเลยนะเจ๊ปอวีนแล้วนะฮะ อไปเมืองนอกไปมาร์ตตาตลอดอะไรอ่ะงงไม่เข้าใจอ่ะคุยทุกคนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากเลยนะทุกคนเชื่อไหมว่าขอแม่แใจดีสักาคนอาขอแม่แม่ใจดีสักห้าคนไปเอฟทุเรียนในบ้านบ้านฟ้าหน่อยครับตอนนี้เลยด่วนๆนะครับ กลับจานอีกเมื่อไหร่กลับจานอีกเมื่อไหร่ก็รอประมาณสองสองสองอาทิตย์อ๋อมักตาช่วยได้คือจะเล่าให้ฟังนะทุกคนการไปต่างประเทศในครั้งเนี้ยก็คือไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ไปเพราะว่าคือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยตากระตุข้างซ้ายอะ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่คิดไม่ฝันเนาะทุกคนมันแบบ มันตาประตูข้างซ้ายคือมันไม่ใช่ใน่ฝันคือจริงๆออาฝอดเขียนไว้นะว่าแบบอุ๊ยปีคือเคยเคยแบบดูไว้แบบอเมริกาอย่างเงี้ยเอออยากไปว่ะอยากไปสักครั้งอะไรเงี้ยแบบครั้งหนึ่งเธอขอไปได้ไหมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปไหมเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะไปครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณ เรื่องการทําเอกสารนู่นนี่นันน่นไม่ใช่จะเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะทุกคนการที่เราได้ไปอเมริกาครั้งหนึ่งถือว่าแบบคุ้มสุดๆแล้วนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะแล้วเราไม่คิดไม่ฝันด้วยว่าจะได้ไปเราแค่คิดเล่นๆเฉยๆว่าแบบเออเนี่ยอยากไปต่างประเทศสักครั้งเราอยากไปประเทศนี้แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าแบบมันได้ไปอ่ะมันเป็นมันมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสุดๆแล้วอ่ะคือแบบเหมือนเราแบบตั้งตั้งเป้าหมายไว้แล้วมันประสบความสาเร็จแบบนั้นเลยจริงๆ คือมันดีมากคือไปแล้วแบบโอ้โหทำไมมันขนาดนี้วะสิบปีครับได้สิบปีใช่แล้วแบบคือมันสุดๆแล้วอ่ะทุกคนไม่คิดว่าจะได้ไปไงเกิดมาครั้งหนึ่งอ่ะเกิดมาครั้งหนึ่งเราแบบได้ไปแล้วก็โอ้สุดยอดแล้วอ่ะใช่แล้วแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะจะได้ไปอ่ะทุกคนแบบเฮ้ยมันสุดสุดแล้วจริง มากมากมาก,มากใช่ซื้ออะไรมาฝากพี่แพดดี้คบไม่บอกครับไม่บอกก็รอดูเองเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้แกแต่งตัวเสร็จก่อนเออนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีอะไรให้รอติดตามนะครับหลังจากกลับไปบ้านแล้วนะครับก็มีอะไรให้รอติดตามประมาณหนึ่งเลยเดี๋ยวก็จะคุยกับพี่แพดดีแล้วทีเนี้ยก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างคะจริงๆผมได้ไปผมก็มีความสุขแล้วครับจริงๆจริงๆอ่ะถ้าแบบฟอดพูดตรงๆนะไปนั่นอ่ะไม่ได้อยากไม่ค่อยอยากได้อะไรให้ตัวเองเท่าไหร่จริงๆอ่ะฟอดชอบซื้อของให้อันนี้อันนี้พูดถึงนะในตอนที่ฟอดมีตังนะถ้าฟอดมีตังฟอดก็พร้อมที่จะซื้อของให้กับคนที่เรารักหรือว่าคนที่เอ็นดูเราคนที่ช่วยเหลือเรามาตลอดอันนี้ฟอดเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วว่าแบบถ้าฟอดมีตังฟอดก็จะซื้อให้แต่ถ้าฟอดไม่มีฟอดก็จะไม่ซื้อให้ ฟอก็จะซื้อให้ตัวเองตอนที่อยากได้แต่ถ้าสมัวรู้สึกว่ามันมีแล้วฟอดมีมากแล้วอะไรเงี้ยฟอก็จะซื้อให้คนที่แบบที่บ้านอย่างนี้ดีกว่าเหมือนพี่แปรี่แก,กก็มีของเยอะแล้วแหละแกบอกว่าไม่ต้องซื้อมาหรอกซื้อมาทําไมเปลืองเงินฟอก็บอกว่าเออฟอตั้งใจซื้อให้อยากซื้อให้แค่นั้น จริงๆฝอดมีแบบฝอดก็ได้อะไรมาเยอะแล้วแหละจริงๆฝอแค่อยากใช้ชีวิตให้มันมีความสุขแค่นั้นแหละไม่ได้อยากได้อะไรมากแล้วแค่อยากให้พ่อแม่สบายอยากให้ครอบครัวสบายแค่นั้นเพราะว่าชีวิตฝอต์ก็ตลอดตลอดมาแบบเออใช้ชีวิตแบบสนุกสนานพี่ฝอไม่ได้แบบใช้ชีวิตแบบไม่อยากให้มันเครียดมากเข้าใจไหมชีวิตฝออยากใช้ให้มันแบบเออชีวิตเราเราก็ใช้ให้มันมีความสุขได้เที่ยวได้อะไรโดยที่แบบเราไม่ได้ไปทําให้ใครเดือดร้อน ซื้อของให้ยายบ้างหรือเปล่ายายนะครับไม่ได้ซื้อให้เลยยายแค่อยากกินหมากและพี่เพลี่ก็จะฝากหมากไปให้ยายนะครับรู้สึกว่าถ้าซื้อเสื้อแบบแบรนด์มาให้ยายอย่างเงี้ยยายก็คงไม่ใส่ดูของฝากพี่เพลี่หน่อยพี่เพลี่ยังไม่เห็นเลยทุกคนจะเห็นก่อนนะยังไงครับถามได้ไหมนายเจอแม่ครูได้อย่างไรคืออย่างนี้ โอ๊ยไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวให้แม่ครูบอกอีกีได้ไปงานแบบนี้โคตรโคตรเลยนะครับโคตรคุ้มใช่โคตรคุ้มเลยจริงๆแต่งเขาแต่งหน้ายังไงยังจะพาไปดูจริงคุ้มมากสุดๆหนุนแอ่ะทัศนคติดีมากเลยค่ะขออาจริงเราใช้ชีวิตใมันมีความสุขก็พอแล้ว อย่าไปเสีเรียดเยอะอย่าไปเครียดเยอะเครียดเยอะมันจะมีความสูงนะนี่เท่านั้นเลยแต่งหน้าไปไหนครับก็แกซื้อรถไอ้นั่นไงรถไถไงวันนี้รถไถมาส่งวันนี้ <ทำ S 1> รถไถมาส่งไงครับก็ต้องแต่งตัวไปรับรถไถไงเออก็ต้องทความส่วนเพิ่มห้ราร้อย่พอถายแล้ว <laughs> อืมจังตัวไปขับรถไถกินอยู่แล้วอืมคิี้ยงมันอ้วนหาเป็นหาหัวใจกับปะกรณ์ดีกว่าอา,อานายเดี๋ยวจะลงไลท์แล้วอ้าวปะกรณ์ก็ไลท์หรอใช่เดี๋ยวจะลงไลท์แล้วอันนี้ก็ไลทเหมือนกันเดี๋ยวจะลงไลท์แล้วอ่าทุกคนย้ายไปช่องพิ๊ก๊อปตอนนี้เลยทำไมล่ะไม่พอแล้ว